มีข่าวประกาศล่าสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตที่กำลังจะถึงนี้ในวันที่ 30 ตุลานะครับโดยเป็นสารต่อเนื่องจากสารพัฒนารอบที่แล้วนะครับเพราะว่าเขาคำนึงถึงผลกระทบส่วนใหญ่นะครับก็คือตรงนี้นะสารจากผู้พัฒนาเพิ่มเติม โดยเขาพิจารณาในส่วนตรงนี้นะครับจากข้อมูลของวันที่ 7 ตุลาที่ปล่อยออกมานะในฐานะของผู้นำการพัฒนาขออภัยทุกท่านอย่างใจจริงในส่วนที่เราพิจารณาไม่ถี่ถ้วนพอซึ่งเราต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ส่งความคิดเห็นเข้ามาด้วยความจริงใจนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาของหินขัดเงากับคอนเทนต์ World Raid นั่นเองนะครับ พิจารณาถึงสิ่งสำคัญในตอนนี้ตั้งแต่แรกอีกครั้งโดยไม่รีบร้อนผลักดันการอัปเดตดังกล่าวเพื่อเตรียมคอนเทนต์ให้กับ สมกับที่ทุกท่านคาดหวังและมอบความเชื่อมั่นให้เราครับ โดยหินขัดเงานะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเสริมค่าบางอย่างก็คือออฟลอง4แถวนะครับ แต่ถ้าว่าหากนำหินขัดเงาเข้ามาตอนนี้นะครับจะทำให้เกิดช่องว่างอย่างมากในด้านการแข่งความเร็วโจมตีเพราะว่าใน4แถวที่ว่านั้นถ้าเกิดเป็นความเร็วโจมตีแล้วอย่าลืมว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ใน raid นะครับชั้นที่ 11 ถึง 15 นั่นหมายความว่าผู้เล่นนะครับที่เป็นสายฟรีเติมน้อยถ้าเกิดแบบทีมไม่ได้แข่งจริงอ่ะมันขึ้นไประดับนั้นยากก็คือจะเป็นความเหลื่อมล้ำกันนั่นแหละระหว่างคนที่ขึ้นไปได้กับคนที่ขึ้นไม่ได้นะครับแค่ส่วนที่ออปชันความเร็วโจมตีเนี่ยก็ทำให้แตกต่างกันอย่างมากแล้วใน arena เขาก็เลยจะชะลอเวลาออกไปนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็น World Raid นะครับ World Raid ก็จะเป็นการเข้ามาของบอสใหม่ 3 ตัวซึ่งมาเป็นคอนเทนต์ PVE ใหม่แต่ก็แน่นอนนะครับตอนนี้เขายังแก้ปัญหาในส่วนของเรื่องอุปกรณ์ไม่ได้นั่นเองก็ตามผลพวงข้างบนนั่นแหละ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่สามารถอัพอุปกรณ์นะครับเพียงพอที่จะลุยคอนเทนต์ใหม่ๆได้ก็อย่าลืมว่าในปัจจุบันคอนเทนต์ในปัจจุบันถือว่าค่อนข้างเยอะมากแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกสงครามที่ประสาทนะครับ Guild War raid บอส3ตัวนะครับหอคอยแล้วก็แม้กระทั่งตัวที่เป็นหอคอยทดสอบ นี่ยังไม่รวมโหมดใหม่ที่เราจะเข้ามานะครับสำหรับ Global ก็คือนักเดินทางจุตินั่นเองนะครับ เขาก็เลยชะลอตัวนี้ออกไปก่อนนะครับไม่งั้นคอนเทนต์มันจะเต็มไปหมดจนผู้เล่นน่ะหลายๆคนก็จะลำบากนะโดยเฉพาะสายฟรีสายเติมน้อยก็เราจะให้ความสำคัญกับการปรับปรุงฟังก์ชันอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับอุปกรณ์รวมถึงปรับการพัฒนาอุปกรณ์ก่อนนะครับพูดง่ายว่าให้ทุกคนสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ระดับสูงได้ก่อน ก็เลยเลื่อนอัปเดตตัวที่เป็นหินขัดเงากับ World Raid ออกไปนะครับถือว่าทำถูกต้องในส่วนนี้นะ ต่อไปจะเป็นปรับปรุงฟังก์ชันอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับก็คือ ในส่วนของทีมป้องกันในสงครามกิลด์นะครับสามารถบันทึกอุปกรณ์ของอัศวินแต่ละคนได้ก็คือแยกกันนะระหว่างอุปกรณ์กับทีมที่ลง แล้วก็จะนำไปปรับใช้ในคอนเทนต์สงครามเบ็ดเสร็จด้วย ในอนาคตก็จะมีการขยายฟังก์ชันดังกล่าวนะครับตามคอนเทนต์ที่จำเป็นด้วย ต่อไปก็จะเป็นการปรับการพัฒนาอุปกรณ์นะครับก็คือค้นหาแนวทางที่ช่วยให้สามารถพัฒนาอุปกรณ์ได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้นแม้ไม่มีหินขัดเงา แล้วก็เพื่อลด อุปสรรคนะครับในการเข้าคอนเทนต์ตัวอย่างเช่นเปลี่ยนออปชันย่อยของอุปกรณ์บางส่วนเป็นแบบตัวเลือกหรือแบบสุ่มนะครับ ก็ง่ายๆว่าอาจจะมีฟังก์ชันนะครับที่คุณสามารถเลือกล็อกค่านะครับที่คุณต้องการได้อะไรประมาณนี้หรือไม่ก็สุ่มนะครับเป็นค่าอื่นที่สูงขึ้น เพิ่มฟังก์ชันให้สามารถรีเซ็ตการอัปเกรดอุปกรณ์บางส่วนแล้วก็ท้าทายใหม่ได้หมายความว่าสมมติคุณบวก 15 ไปแล้วออปชันไม่ตรงเงี้ยคุณสามารถรีเซ็ตกลับมาเพื่อบวกใหม่ได้นะครับแล้วก็ลุ้นออปชันใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วก็ลดปัจจัยในการสุ่มออปชันเมื่อสร้างอุปกรณ์นะครับก็คือเวลาคุณสร้างปกติอาจจะสามารถเซตค่า random status นะครับให้มันแคบลงได้เฉพาะที่คนต้องการอย่างเช่นพวกอัตรา cri damage cri จุดอ่อนเงี้ยเป็นต้นเนาะ ก็เขากำลังพิจารณานะครับแนวทางการลดภาระเกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วก็ขยายขอบเขตทางเลือก เช่นการปรับโครงสร้างพัฒนาให้เรียบง่ายขึ้นปรับลดค่าใช้จ่ายอันนี้ง่ายๆเลยนะใช้ทองน้อยลง ซึ่งเขาตระหนักว่าการพิจารณาการตัดสินใจนะครับเกี่ยวกับทิศทางการพัฒนาที่ไม่ถี่ถ้วนนะครับทำให้ไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังของผู้เล่นทุกท่านได้นะครับขอรับผิดชอบในส่วนนี้ แล้วก็จะไม่มองข้ามเหตุการณ์เช่นนี้นะครับไปอย่างง่ายดายตัดสินใจให้ดียิ่งขึ้นเตรียมการอย่างมีความรับผิดชอบมากขึ้นเพื่อตอบแทนทุกท่านให้ได้ครับ เราขอมอบรางวัลชดเชยเล็กน้อยนะครับก็เนี่ยแหละจากการตัดสินใจผิดพลาดนะครับได้รูบี้ฟรีทุกคนนะครับ 3,000 รับได้ตั้งแต่ 28 ตุลานะครับจนถึง 3 พฤศจิกายนนะแล้วก็อยู่ในจดหมายเป็นเวลา 3 วันนะครับ แล้วก็จากการที่ผู้เล่น feedback เข้าไปนะครับเป็นบทเรียนสำคัญนะครับของทีมงานก็สุดท้ายนี้นะครับก็บอกว่า Seven Knights Rebirth จะไม่เป็นเพียงแค่เกมที่เปิดให้บริการเป็นเวลานานเท่านั้นแต่จะคำนึงถึงสิ่งต่างๆให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นตรงไปตรงมามากยิ่งขึ้นนะครับรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นเพื่อให้เป็นเกมที่มีความได้รับความไว้ใจอยู่เคียงข้างผู้เล่นนะครับก็คือรับ feedback ผู้เล่นน่ะถือว่าดีนะ และจากผลของการเลื่อนนะครับคอนเทนต์2อันดังกล่าวนะครับก็ไอ้ส่วนที่อัปเดตวันที่ 30 ตุลานะครับกำหนดอัปเดตจะเป็นตี 5ถึง 10 โมงเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันนะครับนอกเหนือจาก2อันนั้นน่ะก็ยังคงอยู่ก็จะประกอบไปด้วยฮีโร่ใหม่นะครับคิเรลตำนานสีทองเพิ่ม costume ใหม่ 6 ชุดนะครับลูลี่คายโรซี่จูลี่พายโคอี้เนื้อเรื่องนะครับเหล่าเด็กน้อยผู้ไขว่คว้าดวงดาวอันนี้ก็คือเนื้อเรื่องของคณะปฏิวัติลูมินัสเนาะ แน่นอนนะครับว่าการมาแบบนี้นะครับผมคาดว่าตัวที่มีให้แลกของในร้านนะครับน่าจะเหมือนสมัยมีโค้กคือให้แลกตัวที่เป็นคิเรลฟรี1ตัว แล้วก็มีตู้ Pick Up Rate 2ตู้นะครับก็คือคิเรล4ดาวกับคิสรีรัน เพิ่มระบบเลิกใช้อุปกรณ์นะครับอันนี้อธิบายไปหมดแล้วนะแล้วก็ระบบสกัดเสริมพลังเครื่องประดับก็คือการแยกส่วนนั่นแหละแล้วก็คอนเทนต์ใหม่กลุ่มรักชาจุติอันนี้แหละเป็นสาเหตุสำคัญที่เขาต้องเลื่อนในตัว raid World Boss ออกไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะต้องเจอกับไอ้ร่างเงานะครับของอดีตสี่จักรพรรดิอะแทโอยอนทีคายคาม่า ซึ่งคอนเทนต์นี้ผมคิดว่าเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างโหดมากๆนะแล้วก็ต่อไปเพิ่มสินค้าใหม่ 3 อย่างนะครับในร้านค้าแลกเปลี่ยนกิลใบเรียกอดีตสี่จักรพรรดิกล่องเลือกประดับหายาก 5 ดาวเครื่องรางเสริมพลังหายากอันนี้น่าจะเป็นของอัปเกรดใหม่มั้งเกี่ยวกับระบบใหม่แล้วก็ใบเรียกอดีตสี่จักรพรรดิเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นแบบสุ่มนะครับจาก4ตัวก็คือแทโอยอนทีคายแล้วก็คาม่า แล้วก็ในร้านค้าโทปาสเพิ่มน้ำยาสกัดเสริมพลังอันนี้ก็น่าจะเป็นของใหม่ปรับใช้ธีมเทศกาลฟักทองนะครับในส่วนของฐานลับหมู่บ้านล็อบบี้ต่อสู้เปลี่ยน BGM นะครับเพิ่มสิทธิประโยชน์สินค้าสนับสนุนพัฒนารายวันอันนี้น่าจะเป็นซื้อวันละ35 บาทไหม buff เข้า raid ฟรีวันละ 5 ครั้งนะครับก็คือเดี๋ยวของเก่าที่ 20 ครั้งเนี่ยจะหมดอีเวนต์แล้วก็แทนที่จะกลับมาเป็น 3 ครั้งนะครับก็เพิ่มให้เป็นวันละ 5 ครั้งนะ ปรับปรุงนะครับ remake skill อันนี้ยังไม่บอกนะครับว่าคิดจะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวคิดว่าน่าจะมาในรายละเอียดอัปเดตพรุ่งนี้แล้วก็อันนี้นะครับ เริ่มหอคอยแห่งบททดสอบซีซั่นใหม่นะแล้วก็ปรับ balance นะครับแน่นอนนะครับปรับ balance ก็ต้องยากขึ้นจะบ้าแล้ว <laughs> อันนี้มันต้องง่ายลงสิ แล้วก็มีปรับปรุงระบบการจัดการอุปกรณ์นะครับปรับปรุงให้สามารถเปลี่ยนอัศวินในหน้าจัดการอุปกรณ์ก็คือเป็นอันนี้เป็น quality of life เนาะสามารถจัดการเปลี่ยนอุปกรณ์ได้เลยโดยไม่ต้องสับไปสับมา ปรับปรุงแชทกิลนะครับแล้วก็ปุ่มแจ้งเตือนสีแดงแสดงผลไม่มีข้อความกิลใหม่ ปรับเวลารีเซ็ตข้อมูลแถบสมาชิกกิลใน Pop-up อันดับสงครามกิล ก็รีเซ็ตเมื่อมีการประมวลผลนะครับจากเดิม แล้วก็เป็นรีเซ็ตมาจากผู้รอบถัดไป เอาง่ายๆว่าพวกนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับพวก quality of life หลายๆอย่างนะก็ลองไปอ่านดูแล้วก็นี่แหละไอ rate นะครับ ปรับกลับมาจาก 3 ครั้งเป็น 5 ครั้งขยายให้ แล้วก็ปรับปรุงการมอบรางวัลสิทธิประโยชน์การซื้อครั้งแรกก็คือไอ้35 บาทลีน่าใช่ไหมปกติมันจะเข้าไปอยู่ในอะไรอ่ะ ผมไม่เคยซื้อไง แต่เขาบอกว่ามันจะหายไปแล้วก็เข้าไปอยู่ในคลังมั้ง คราวนี้จะมอบไปยังจดหมายนะครับ ก็คือไอ้ตรงเนี้ย แล้วก็มีการแก้ไขอื่นๆนะครับ พวกบั๊กอะไรพวกนั้นแหละ แล้วก็เพิ่มอัตรานะครับ ก็คือการเข้ามาของ KDL ก็ต้องปรับให้ rate มากระจายขึ้น เนื้อหาเพิ่มเติมนะครับที่จะสิ้นสุดก็จะเป็นตู้คายอากิล่า แล้วก็เนื้อเรื่องของเจ้าคายนะครับร่างของมรสุมที่ถูกสวรรค์ลบล้างตัว costume นะครับก็คือลดราคานะครับ จะหมดช่วงเวลาลดราคา แล้วก็กิจกรรมอุปกรณ์ rate 20 ครั้ง หายไปเนาะ ไอตัวที่เป็นเช็คชื่อนะครับตอนรับจันเพนก็ตั้งแต่นู่นนะเนาะกิจกรรมของ Seven Knights อะถ้าใครกล่องยังอยู่ก็จะหายกล่องจะหายไปนะครับอย่าลืมใช้ด้วย สินค้ารีเลย์เรียก pick up เลือกสัตว์เลี้ยง หนึ่งก็จะเป็นพวกข้อควรระวังอะไรประมาณนี้ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะทำตาม feedback นะครับ ก็คือไอ้พวกนี้ไม่ควรจะเข้ามาเร็วเกินไป มันเป็นการเร่งวันเวลาเพราะบอกได้เลยว่า global อ่ะมันดำเนินการประมาณ 1 เดือนนะครับ ผู้เล่นส่วนใหญ่อ่ะก็ยังค่อนข้างตึงกับพวกคอนเทนต์ยากๆนะ ติดนู่นติดนี่ก็คืออัพพัฒนาตัวก็ยังลำบากนะ เงินทองก็ขาด ฉะนั้นก็การเลือกออกไปผมว่าดีแล้ว ค่อยๆอัดคอนเทนต์เข้ามาอย่าเพิ่งตูมเดียวไม่งั้นเล่นไม่ทันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ